อาจารย์อ๊อดลั่นยกนี้ตนชนะส่วนเงิน ห้าพัน เดี๋ยวโอนให้นะหนุ่มกรรชัยสวนสมเพช จากกรณีหนุ่มกรรชัยได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าสวัสดีครับผมกรรชัยเองครับผมขออนุญาตแจ้งข่าวในคดีเพื่อเป็นการป้องกันการเข้าใจผิดจากบุคคลบางท่านนะครับ จากกรณีที่ผมได้มีการฟ้องร้องอาจารย์ท่านหนึ่งในหลายคดีทั้งอาญาและแพ่ง และในวันนี้ในส่วนของคดีแพ่งนั้นศาลท่านได้พิพากษาแล้วนะครับ ว่าผมได้ถูกจำเลยท่านนั้นกระทำผิดโดยการละเมิดจริงในการพูดจาให้ร้ายผมต่างๆนานาเพื่อทำให้ผมเสียหาย การฟ้องแพ่งครั้งนี้ผมไม่ได้เรียกร้องเป็นเป็นตัวเงินไปเพราะอยากให้เห็นว่าผมไม่ได้ต้องการตัวเงิน แต่ผมต้องการความเป็นธรรมจากขบวนการยุติธรรมและจากศาล เพื่อจะพิสูจน์ให้เห็นว่าบุคคลทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายและผมจะได้นำเอาคำพิพากษาศาลแพ่งนี้ แถลงเข้าไปในคดีอาญาตามกระบวนการต่อไปด้วยซึ่งเป็นที่ประจักษ์ชัดเจนนะครับว่าถึงแม้จำเลยจะไม่ได้เอ่ยชื่อตัวโจทก์ แต่ความเชื่อมโยงที่จำเลยได้มีการพูดซ้ำๆและโยงไปหลากหลายประเด็นก็สามารถชี้ให้เห็นได้ว่าเขาละเมิด มีเจตนาไม่สุจริตทำให้โจทก์เสียหายและผมกำลังหารือกับที่ปรึกษาทางกฎหมายว่าจะฟ้องแพ่งครั้งต่อไป เพราะบุคคลท่านนี้ไม่สำนึกและยังทำตัวเป็นศูนย์กลางของจักรวาลเกินไป ซึ่งในคดีต่อไปผมจะเรียกค่าเสียหายเป็นตัวเงินด้วยเพราะผมรู้สึกว่าจำเลยไม่ได้สำนึกในการกระทำความผิด แม้แต่น้อยถึงแม้ศาลแพ่งจะมีคำพิพากษาว่าจำเลยผิดแล้วก็ตาม ขอบคุณครับปลผมฟ้องไปสี่กรรมสามกรรมรอศาลอาญาพิจารณาและกรรมสุดท้ายศาลพิพากษาจำเลยผิดจริงตามคำฟ้อง ผมสมเพชคนที่ศาลพิพากษาว่าผิดจริงแต่ออกมาบอกว่าตัวเองชนะไม่ได้รู้เลยว่าอะไรรออยู่ข้างหน้า สุดท้ายผมต้องขอขอบคุณกระบวนการยุติธรรมที่ศาลแพ่งกรุงเทพใต้มอบให้ผมด้วยครับ ทีมข่าวตรวจสอบล่าสุดไปที่ เฟซบุ๊ก อาจารย์ออสคู่กรณีหนุ่มกรรชัย ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กวีราชัยพุทธวงศ์ก่อนหน้านี้โดยระบุเนื้อหาว่าวันนี้เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีศาลแพ่งกรุงเทพใต้อ่านคำพิพากษาคดีที่หนุ่มกรรชัยโจทก์ฟ้องอาจารย์ออสจำเลย คดีแพ่งหมายเลขดำที่พเศษ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ส่วน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศาลแพ่งกรุงเทพใต้สามพิพากษาว่าตามฟ้องของโจทก์ข้อ สองจุดหนึ่ง ถึง สองจุดสาม เป็นฟ้องซ้อนส่วนข้อ สองจุดสี่ เป็นความผิดขายข่าวตามประมวลกฎหมายแพ่งมาตรา สามร้อย ยี่สิบสาม พิพากษาให้ลบโพสต์วันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นาทีที่ สี่สิบสาม ถึงนาทีที่ หนึ่งชั่วโมง สี่นาที สี่สิบเอ็ด วินาทีออก ให้จำเลยชำระค่าฤชาธรรมเนียมแทนโจทก์และค่าทนายความ ห้าพัน บาท คำขออื่นให้ยก ติดตามอารมณ์สองฝั่งได้ที่เพจหนุ่มกรรชัยนะ หนึ่ง อาจารย์อ๊อดไม่ได้ส่งคำให้การในคดีนี้ จึงสืบโจทก์ฝ่ายเดียวฝ่ายอาจารย์อ๊อดไม่สามารถสืบได้ตามกฎหมาย สอง คลิปลบไปอัตโนมัตินานแล้ว สาม ฟ้องซ้ำฟ้องซ้อนเป็นการใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริต อาจารย์อ๊อดสรุปเองว่ายกนี้อาจารย์อ๊อดชนะเพราะหนุ่มกรรชัยไม่ได้ตามที่ขอศาล ส่วนที่อาจารย์อ๊อดต้องจ่าย ห้าพัน บาท ดัวโอนให้นะครับ